สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ออมสินนะคะ จะพามาดูปูที่คุณแม่จับได้เมื่อคืนนะคะ ก็คือปู
อ๋อง
อะไรรู้ไหม
คุณแม่เจออะไรมาลูก
เจ้าปู
ปูเหรอ
ได้
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
อ่ะพาเพื่อนๆไปดูสิ ไปเร็วไปดูกัน
ไปดูกัน ไปดูกัน
ตัวใหญ่ไหมอ๋อง ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
ไปเลย
นี่ค่ะทุกคนมาดู นี่ค่ะ
ไหน โอ้โห
จับมาได้เปล่า
ได้มาจากไหนอะลูก
ที่หนูน่ะ
นู้นเหรอใครจับมา
แม่
แม่เหรอแม่เจอเหรอ
ไม่เจอ
ไหนดูสิตัวใหญ่ไหม
อะไร
ไหนออกลองเล่นกับมันสิ
มาเล่นกับมันที่อุ้ย ชนะอ่ะ
จับได้ไหม
ไม่ได้ได้อะจับได้ ได้
ไหนมานั่งดูกันมา
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้โหนี่มันปูนานี่นะ
ปูนาแท้
เฮ้ยมันวิ่งได้ด้วยอะ
ๆมันเลยได้ด้วย
สินมาดูใกล้ๆสิไม่ต้องกลัวมันไม่กัดหรอก
มันไม่ได้
นั่งดูนั่งครับทุกคนเด็กทุกคนมานั่งใกล้ๆนี่แต่ห้ามเอามือแหย่นะ
ตาเจ็ตา
ดูสิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋องไปดูแมคโครมาเหรอ
ไปดูแมคโครแล้วเจอเหรอ
แล้วเจอปูเหรอ
เจอปู
แล้วใครเป็นคนจับอ่ะ
แม่
แม่ แล้วแม่ไม่กลัวเหรอลูก
ได้แม่ไม่กลัว
เหรอแล้วอ๋องกลัวไหม
กลัว
กลัวเหรอ
อยู่กับใครอ๋องอยู่กับใครอยู่กับบู อยู่กับ ไม่ใช่
พี่ออมกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวอะไรลองจับให้ป้าดูดิ
ไม่เอา
ไม่เอา
อันนี้มาได้ด้วย
ดูสิ
อันไหนดื้อได้ด้วย ไหนดื้อได้ด้วย
นี่มันปูนาหรือนี่มันคือปูไทย
เฮ้ย อุ้ยปูจับได้อ่ะ
ขยับได้เหรอลูก
จับได้
มันใส่ถ่านกี่ก้อนอ่ะ
ทุกคนคะตอนนี้น่ากลัวมากๆเลยนะคะ
น่ากลัวเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่น่ากลัวหรอกลูก
เด็กๆจับไม่ได้นะคะ
เด็กๆทุกคนไม่ควรจับนะครับให้ผู้ใหญ่จับนะเพราะว่ามันมีกล้ามที่อันตรายมากเลย
ใช่แล้วมันกัดได้ด้วยนะ
นี่เดี๋ยวป้าจะจับให้ดูจะโดนกัดไหมเนี่ย
นุ้ย
มันดิ้นใหญ่เลยมันใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย เฮ้ยนี่ไง อ่ะปล่อยให้น้องปูเดินเล่นในนี้นะ
น้องนะคะมีความเหมือนจะ น่ากลัวมากๆเลยตัวเนี้ย
น่ากลัวเหรออ่ะนั่งลงเด็กๆนั่งลงดูมันไม่ออกมาหรอกลูกมันออกมาไม่ได้
เย็นมาก
เย็น
ใช่ทานเนี้ยเย็น
อ๋องดูสิ
ดูสิ
นี่ไงดูปู นี่ไง
ก็จับได้อ่ะ
จะจับได้ด้วยเหรองั้นเดี๋ยวเราเล่นเสร็จเราก็ไปปล่อยนะ โอเคไหม
โอเค
ไหนสวัสดีเพื่อนๆยังไงอะลูก
สวัสดีค่ะเพื่อน โน่ ตายเลย
โอ้ เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกนะครับ เมื่อเช้าเลย ไปเจอปูมาหนึ่งตัว
เราโดนเหยียบไหมป๊าป๊า เหยียบ โดนก็มันโดนแตกอะหรือว่าเรา
ไหนพี่อ๋อง พี่อ๋องบอกสิว่าพี่อ๋องกลัวปูไหม
อันนี้ตัวอันเอาจี
อันนี้คืออะไรลูก
ที่ตีปู
ตีปู แล้วเขาเล่นกันยังไงอะลูก
จูนไปเลย
นี่เลยเหรอ ตีอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอกลูกปู มันไม่ทำร้ายเรา ถ้าเราไม่ไปแหย่มันอะ
ถ้าไม่แหย่มันมันจะกัดเรานิ้วขาดเลย
มันจะหนีบเลยเหรอ
ใช่ พอเราจับมันนะ พอมันหนีบนะคะ มันก็จะเจ็บมากเลย
เจ็บมากเลยเหรอออมสินเคยโดนหนีบไหม ไม่เคยเหรอ
ยังไม่เคย
ป๊าป๊าลองเอานิ้วลองให้มันแหย่แหย่ให้มันหนีบดูได้ไหมว่ามันเจ็บไหม
โอเค
เฮ้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันไม่หนีบนะทุกคน ถ้าเราจับถูกวิธีเราต้องจับข้างหลังนี่นะ
ป๊าจับได้อะ
มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
มันเต้นเลยอะมันเต้น ป๊าจับได้อะป๊าจับได้ ก็ป๊าป๊าโตแล้ว
นี่ทุกคน นี่นะครับ จับไม่ถูกวิธีต้องแบบนี้เด็ก ๆ ไม่ควรจับนะ
ใช่
มันอันตรายมากดูกล้ามสิ
เอาไว้โตก่อนนะคะ เพื่อนๆถึงจะจับได้
ตัวใหญ่เท่าออมสินเลยอะ
เออ
อ๋อง เอ้ย
ป๊าเราเอามาใกล้ๆเลยสิ
ปล่อย
ไว้ให้มันเล่นไปเถอะ
น้องอ๋องนั่งลงลูกนั่งลง
ขอบคุณค่ะป๊าป๊าที่ปล่อยผมมาอยู่ในทะเล
ไหนอะลูก
เนี่ยใช่อะพูดถึงตัว จริงๆแล้วนะคะ มันไม่ใช่ที่ตีปูนะคะ มันคือของเล่นนะคะ มันเล่นอย่างนี้
เล่นอย่างนี้เหรอ แล้วเอาไว้กระซิบใส่กันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ใช่
อ่ะพี่ออมลองพูดให้น้องฟังดิ
เอามาอ๋องอ๋องเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอา
อ่ะอ๋องฟัง เอามันเล่นอย่างนี้เหรอลูก
ใช่
เด็กๆทุกคนต้องดูไว้นะว่าเขาเล่นกันแบบนี้
โด โดเด
อ๋องพูดภาษาอะไรลูก
พูดภาษาอินเดียเหรอเนี่ยไอ้ปู ใส่ปูตัวนี้
ดูปู เดี๋ยวเราเล่นเสร็จแล้วเราไปปล่อยเลยนะกลับคืนสู่ธรรมชาตินะ
ไอ้ปูมันไม่ปูนะ
ให้ปูได้ออกลูกหลานนะ แล้วปีหน้าเราไปจับใหม่นะ
เย้ ถ้าน้ำท่วมตอนไหนอ่ะ เดี๋ยวเราไปจับเลย
จับเลยเหรออ่ะพี่อ๋องไปนั่งข้างพี่ออม
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเราได้ลาเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราเอาปูไปปล่อยกัน
โอเค
อ้าวสวัสดีลาเพื่อนๆนะ
สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อ๋องสวัสดีเพื่อนๆหน่อย
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ห้องออมสิน Family ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับป๊าป๊า